ครับก่อนครับเร็ว เร็วครับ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 
ครับเลย
ฝนตกมวนบอ
ครับอย่าดื้ออย่าดื้อไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชน
ฝนตกมวนบอเย็นดีบอเดิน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  โอ้ย
เฮ้ยดึงไว้ทำไม
ดึงรถไว้เนาะ
ฮะ อะไร
สิไปน้ำไปเลย ผมไปด้วยครับผมไปด้ว
เดี๋ยว
ย สวัสดีครับ สวัสดีครับมิ่งโอ้โห ดีใจ ดีใจดีใจเด็ก คุณอ่ะ โอ้ยได้ยินเห็นพ่อใหญ่พริก เฮ็ดอีหยังดีใจคักเลยเต้นอยู่ยอดยอดอยู่นี่ อุ้ย ได้ยินเสียงรถเหรอ แม่นบ่ โอ้โหได้ยินเสียงรถ คนรถมาอีหลีเลยเห็นได้ยินเสียงห้องอู้ อู้ รถมาจริงๆด้วยรถมาจริงๆด้วย เอา สิเล่นไปใส่สิเล่นใส่รถโอ้ย ออกบ่ได้ดอกครับ ออกบ่ได้ออกบ่ได้ ผมได้เวลาห้าวแล้วครับผมห้าวครับผมห้าว สวัสดีครับแม่แม่ FC ครับผมอยากออกครับ ออกบ่ได้แล้วครับออกบ่ได้แล้วครับเพราะว่าค่ำแล้วครับ เข้าบ้านแล้วฝนตก บ่นี่กันออกไปก็จะมุนอุ้ยปุ้ยละทั้งบวกน้ำทั้งนี่ เห็นบ่พุ่น เป็นตามีหวกแท้นอมิ่งมาสอนหวกให้แม่ในเร็วนี่แม่อยากออมหวกนี่แม่หวก มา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  จะไปไหนครับ
มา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 
คุณคุณคุณ คุณ
เข้ากันครับ
ครับก่อนครับเร็ว เร็วครับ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 
เข้าไป
ฝนตกมวนบอ
ครับอย่าดื้ออย่าดื้อไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ชน
ฝนตกมวนบอเย็นดีบอ
ครับกันเอา
อากาศไม่ร้อนนะวันนี้
ครับเก็บ
อากาศไม่ร้อนนะวันนี้
เก็บเลยเก็บ เก็บไปเก็บไป
บ่เจ็บ
โอ้ยเก็บบาดเดียวมา มันเกี่ยว อ้อยหมดแล้วอ้อยหมดแล้ว อ้อยต้องปลูกเสร็จก่อนนะ จะพอหรือเปล่าไม่รู้มิ่ง ตั้ง3 งาน
เดิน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  โอ้ย
ดึงไว้ทำไม
ดึงรถไว้เนาะ
ฮะ อะไร
สิไปนำไปเลย
ฮะ
ผมไปด้วยครับ ผมไปด้ว
เดี๋ยวจะบอก
ย <laughs> เอาเล่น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 น้ำก้น โอ้ยหาปองออกบ่ได้สิไปน้ำเขาแล้ว <laughs> จะไปกับเขาแล้วจะไปกับเขาแล้วหาทางออกบ่ได้ครับหาทางออกบ่ได้ ผมอยากออกครับ แม่แม่ FC ครับช่วยผมด้วยครับช่วยมิ่งนะครับช่วยมิ่งแน่มิ่งอยากออกครับ เดี๋ยวบอกพี่ดิว พี่ดิวผมอยากออกครับพี่ดิว โอ้ยืนงงเลยเนาะ ยืนงงเลยครับยืนงงโอ้โห ผมอยากออกครับ พี่ดิวพี่ดิวครับผมอยากออกโอ้ยตกขี้ตมตกขี้ตม <laughs> หาทางออกให้ได้เลยครับ หาทางออกเลย ไปเร็วไปเร็ว หืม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  มาครับมาผมจะออกแล้วครับเร็วๆด่วนจีครับด่วนจี พี่ดิวครับเร็วๆแน่ครับผมอยากออกครับ ผมอยากออกผมอยากออกครับ หนูชื่ออะไร
ชื่อตาล
สิตาล <laughs> หลานพ่อใหญ่พริก หลานสาวพ่อใหญ่พริก เอาป้อนน้องป้อนน้อง สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนผุน ผมอยากออกครับบอกพี่ดิวด้วยครับผมอยากออกครับพี่ดิว โอ้อุ้ยตายหมด โอ้โห โอ้โห หมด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  หมดครับหมดโอ้ย โอ้ยเขาเต่าแล้ว เอากินลูกกินกินกิน กินให้อิ่มกินให้อิ่ม กินให้อิ่มก่อน เออนั่นกลับขึ้นไปกินให้อิ่มนั่นเห็นบ่นั่น เออหูจักความได้ไหม กินให้อิ่มกินให้อิ่มเร็ว อย่าดิ้นนะครับแม่อย่าดิ้นผมอยากกินนมครับนั่นเห็นบ่เขาเต้าแล้วไปกินนมให้อิ่มก่อน ไปกินนมให้อิ่มก่อนนั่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 น นั่น พี่ตาลเรียกผมทำไม
เอาเรียกมากินกล้วยไง
โอ้ยเนาะ เอาให้ผมกินก่อนก็ได้ พี่ตาลพี่ตาลผมอยากกินครับผมอยากกินกล้วยให้แม่ด้วยครับให้แม่ด้วย พี่ตาลให้แม่ด้วยครับ นั่นกินเก่งครับกินเก่งเออ ตอนที่ฝนตก เอามิ่งกลับบ้านนะคะ พอดีก็ ไป ช่วยไลฟ์ไปช่วยขายผลไม้ช่วยแม่ภัย จะไปทำบุญบ้านแม่ภัย ก็เจ็บไว้นะคะเจ็บไว้มาให้มิ่งกินนะคะ มีได้เยอะได้เยอะค่ะเดี๋ยวได้กินอีกไปเรื่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ
หมดแล้ว
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามา Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ รอชมคลิปวิดีโอหน้านะคะ ตัวดื้อๆรอชมตัวดื้อๆคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้